สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม มื้อนี้สิมาตอบคอมเมนต์นะครับ เฮ็ดคลิปตอบคอมเมนต์ไปเลยนะครับ มีอันผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งนะครับ เพิ่นถามว่าไปขายไสนะครับ เฮ็ดขายจั่งใดนะครับผม นี่ เดี๋ยวสิมาถามแม่เลยนะครับ แม่ สวัสดีครับ
จ้า หวัดดีจ้า
เฮาก็เฮ็ดคลิปไปแล้วเทื่อหนึ่งนะครับ
จ้ะ
คลิปอันตัดแล้วเฮาก็ไปขายนะครับผม เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งใหม่นะครับ มาถามเบิ่งว่าไปขายทางใด เฮาไปขายไสแหน่แม่ กล้วยเฮา
กะแม่ค้าเพิ่นมาหาเฮาเองดอกลูก
มาหาเฮาเองเนาะ
จ้า เอาสิเริ่มต้นก่อนเนาะ กล้วยม้วนนี่ กล้วยรุ่นใหญ่นี่ปลูกแต่ปี 63
ปี 63
จ้า ปลูกปี
63 64 65 2 ปี
เป็นพี่เลี้ยงให้ไม้ผลเฮานี่ ม้วนนี่
ครับ
จ้ะ เป็นพี่เลี้ยง แต่ว่าไม้ผลเฮาบ่ทันไปทางใดมาทางใดอยู่
นี่ไม้ผลเฮาเฮ็ด จ้ะ เอาเหยาะอยู่
8 เดือน 9 เดือนเฮาก็เริ่มเห็นผลแล้ว
ครับ
เพราะว่าพ่อสิมักเอาต้นกล้วยที่บ่แม่นต้นน้อยๆนะมาปลูก เพิ่นสิเอาต้น
กล้วยที่มันแก่
แม่น เริ่มแก่แล้ว ต้นก็สิประมาณนี้ละ นี่ นี่ มาปลูกต้นใหญ่ๆจั่งซี้ แล้วก็เอามาปลูกเด้ ปลูกก็ตัด บางต้นก็ตัด บางต้นก็บ่ตัด ปลูก โอ้ย นี่จั่งซี้ละ ปลูกได้เลย นั่นๆ ตัวอย่างส่ำนั่นละ
โอ้
ที่เราปลูก
มันก็สิออกปีเร็วเนาะ
จ้า นี่ต้นน้อยนี่ ออกปีประมาณ 8 เดือน 9 เดือนก็เริ่ม
8 เดือน เริ่ม 9 เดือน
ให้ผลผลิตแล้ว ทีแรกปลูกกะกังวลอยู่ว่าสิไปขายไส
ครับ
อันดับแรกเฮาก็โพสต์ลงขายในเฟซนั่นล่ะ ขายไปขายมา ผลผลิตเฮาเริ่มออกหลายได้บาดนี้
ครับ
ขายในหมู่บ้านก็บ่ไหว พอดีไปพ้อแม่ค้าผู้หนึ่งเพิ่นเฮ็ดกล้วยฉาบ กล้วยฉาบ กล้วยฉาบเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นมาส่งกล้วยฉาบเพิ่นละ เพราะว่าเฮาเป็นร้านค้า
ครับ
เพิ่นก็มาพ้อกล้วยเฮา เครือใหญ่อยู่หน้าบ้าน
กล้วยเครือใหญ่
กล้วยเครือใหญ่อยู่หน้าบ้าน เพิ่นก็เลยว่าติดต่อว่าส่งให้เพิ่นติล่ะ เพิ่นสิเฮ็ดกล้วยฉาบขาย เพราะว่าเพิ่นหากล้วยยาก เพิ่นว่า ก็เลยโชคดีเลยบาดนี้ พ้อแม่ค้ากล้วยฉาบ เพิ่นขาย โอ้ เพิ่นซื้อเฮานั่นเป็นกิโล ตัดหวีออก แล้วก็สั่งกิโลละ 13 บาทพี่น้อง ก็ถือว่าราคาดีอยู่
กิโลละ 13 บาท
จ้ะ ตัดไปสามเครือมื้อนั้นได้เงิน1,100 บาทพอดี
โอ้สามเครือ
จ้ะเต็มรถสุกเลย
1,100 บาทพอดี
จ้ะ กะตกอยู่เครือละ360 บาท
360 บาท
จ้ะ
กล้วยเฮามันก็สมบูรณ์แน่เนาะ
แม่น เพิ่นว่า มักแรงกล้วยแบบนี้เพิ่นว่า กล้วยเครือใหญ่หน่วยอ้วนๆหวีใหญ่ๆจ้ะ
เพราะว่าเพิ่น เอาไปอันนั้น เอาไปฉาบ
ก็มีแม่ค้าหลายเจ้าอยู่มาติดต่อ แต่ว่าเราก็บ่ทันได้เราบ่ได้ปะแม่ค้าอั่นกล้วยฉาบถิ้มนั่นนะ
อืม
ก็คือเพิ่นว่าเอาของเราเบิด เราก็เลยมีเท่าใดถ้ากะว่ากล้วยเราแก่
ครับ
เราก็โทรหาเพิ่น
กล้วยเฮาแก่เฮาก็โทรหาเพิ่นเพิ่นก็สิมาเอา
จ้ะ เพิ่นก็มาเอาเพิ่นก็นัดมื้อเพิ่นก็มาเอาให้บ่ยากดอกพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าซุมื้อนี้มีตลาดนัดหรือบ่ก็ใส่โบมสุกไป
อืม
ขายนำหมู่บ้านก็ได้
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องกล้าขายเนาะ
แม่น
อันนี้ถ้าหวีเครือใดสุกคาเครือ มันบ่หลายจั่งซี้นะเทื่อละเครือเราก็ บ่มแล้วก็โพสต์ลงเฟซขาย
ครับ
ขายหวีละ25 บาทพี่น้อง
25
จ้ะ ก็เครือหนึ่งก็ตกอยู่เกือบ300คือกัน
อันดับแรกก็โพสต์ลงเฟซก่อนเนาะ
แม่น
โพสต์ลงเฟซให้
เรามีหมู่ในเฟซนี่ดีเดะมีประโยชน์เดะเรามีหยังเราก็ได้ขาย
คนในหมู่บ้านเราเห็น
จ้ะ
ลางเทื่อพ่อค้าแม่ค้าก็มาเห็นนำ
จ้ะ ตัดรอบว่างหั้นนี่บ่ทัน <laughs> อั่นลูกค้าโทรมา ทีหลังนี่บ่ได้กิน กล้
<laughs> อัน
วยเบิด
แม่ค้าอันกล้วยฉาบบ่มาเอาเที่ยวว่างหั้น
จ้ะแม่ค้ากล้วยฉาบก็มาเอาก็บ่มขายนำตัวที่บักหล้าถ่ายลงคลิปนั่นล่ะแม่ก็บ่มขาย
ครับ
ก็ขายหวีละ
อันนั้นมันสุกคาเครือ
25 บาท
หวีละ25
จ้ะ นี่ ไผก็ว่าพอซื้ออยู่หวีใหญ่
ครับ
ถ้ากล้วยธรรมดาเนาะกล้วยที่มันหวีบ่ใหญ่เครือบ่ใหญ่แม่ค้าเพิ่นก็มารับ ราคาหวีละ10 บาท15 บาท
หวีละ10 บาท15 บาท
แม่นจ้ะ นี่มี
ตีเป็นหวีไปเลย
เป็นหวีไปเลย เพิ่นก็นับหวีเลย
อืม
กล้วยเรานี่ก็เครือละ10 หวีก็สิได้อยู่ประมาณ150 บาทถ้าแม่นขาย ให้แม่ค้า ที่เพิ่น รับซื้อเป็นหวีหั้นนะ
โอ้โห
บาดนี้มีอีกอย่างหนึ่งก็คือขายเป็นหน่วย
ขายเป็นหน่วย
จ้ะ
นับหน่วยก็มีบ่
ตัดหวีออกมา มาวางเรียงกันแล้วก็นับหน่วยขาย
อืม
100 หน่วยนั่น60 บาท
100 หน่วย 60
จ้ะ มันมีหลายแบบขายกล้วยก็ได้
มีหลายแบบ
ก็แล้วแต่ผู้ใดสิมักขายแบบใด ก็คืออันนี้ก็แม่ค้าก็ถือว่าได้ดีอยู่เนาะ
ครับ
แม่ค้ากล้วยฉาบก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็เลยให้แต่เพิ่นเจ้าเดียว
ครับ
จ้ะ แต่ว่ามีหลายๆเจ้าเพิ่นก็ถามมาก็ถามเพิ่นว่าซื้อจั่งใดเพิ่นก็ว่าซื้อเป็นหวีหวีละ10หวีละ15เพิ่นว่า
อืม
ก็เลยบ่ทันได้ให้เพิ่น <laughs> เพราะว่ากล้วยเฮาขายเองเฮาก็ได้25อยู่เนาะ
ครับ
จ้ะ
เราขายเองก็พอได้ขายอยู่
เออ
วางขายก็ได้
เป็นพันธุ์หยังพี่น้องเฮาก็ถามอยู่เนาะเป็นพันธุ์พื้นบ้านเฮาน้ำว้าพื้นบ้านเฮา
น้ำว้าพื้นบ้าน
จ้ะ
เอามาจากคูห้อง
แม่น
ก็เว้าไปหลายคลิปแล้ว
เอามาจากคูห้อง
นะครับ
พันธุ์นี้20-30 ปีแล้วพี่น้องป้าลุงเพิ่นปลูกไว้ในคูห้องเนาะ
แม่น
ก็เหลือต้นพันธุ์มันก็บ่ใหญ่บ่งามดอกก็เอามาปลูกไว้
ครับ
เอาเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจั่งพาเบิ่งวิธีปลูก
ครับผม
ดินนำพี่น้องเฮาสนใจอยู่กับการปลูกกล้วยนี่ที่แนมเห็นในพืชนี่บ่แม่นฉีดยาเด้อจ้ะเด้อ
ครับ
แนมเบิ่งในคลิปเนาะลูกเนาะอาจสิคือว่าเฮาฉีดยาฆ่าหญ้าอันนี้เป็นกอตะไคร้
แม่น กอตะไคร้นี่
จ้ะ
ของดีเลยนะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
นี่ละที่เฮ็ดให้กล้วยเฮางามนำ
ดินก็ร่วน แล้วดินก็ซุ่มโดนนำครับนี่
จ้ะ รดน้ำให้มันก็ซุ่มดนบ่ได้ขายตะไคร้ก็สร้างเถาะพี่น้อง
ตะไคร้นี่ปลูกไว้หลายๆบ่ได้ขายเลย ปล่อยให้เพิ่นยุบลงเองเลยนะครับ
<laughs> มัน จ้ะมันเป็นช่วงที่โควิดมันออกบ่ได้ช่วงนั้น
ก็ถูกช่วงนำเนาะ
จ้ะ
ข่าก็เอามาปลูกนำ
ปลูกขึ้นแทนพอได้เป็นต้นพันธุ์ไว้ต่อ
ครับ รุ่นต่อไปนี่สิออกจักหวีก็แม่
จักเครือบ่
เออจักเครือ
อู้40อยู่ดอกลูกเทิงม่วนปลูกใหม่ก็มันก็บ่ได้ออกพร้อมกันน่ะนะมันก็ขายง่ายอยู่
40 โอ้ หมู่ที่มันแทงออกมานี่
จ้ะนี่ก็คือรุ่นจั่งซี้นี่ก็รุ่นเดียวกันเนาะนี่
นี่บ่
เออนี่
จั่งซี้
จ้ะนั่นก็จั่งซั้น
ครับ
มันก็สิมีแก่เทื่อละ4เครือ5เครือจั่งซี้นะลูก
ก็ได้ขายทุกอาทิตย์
ทุเดือนทุเดือน
ทุกเดือนเลยบ่
จ้ะเดี๋ยวสิจดไว้ปี65นี่ขายกล้วยพื้นที่ประมาณเทิงหมู่ปลูกใหม่บ่ถึงไร่ดอกพี่น้องประมาณ3งานนี่ล่ะ
ประมาณ 3งาน
แนมเบิ่ง ปลูก
หมู่อยู่หั้นก็หน่อยหนึ่ง
จ้ะ
หมู่อยู่หั้นก็2-3แถว
จ้ะ
อันนั้นก็เอามาปลูกได้ถึงปีแล้วบ่
บ่
บ่ทันถึงเนาะ
8 เดือนม่วนนั้น8 เดือนเริ่มออกเครือแล้ว
รุ่นต่อๆไปก็สิต้นใหญ่คือกันอยู่จัก
จ้ะ
เพราะว่ารุ่นแรกมันก็บ่ทันงามปานใด
ก็ เออ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
จ้ะ
สิเข้าเมือนะครับ
ค่ำแล้ว
เอาหญ้าไปให้หนูครับ บัดนี้
เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งคลิปเอาหญ้าให้หนูต่อ
ก็สิมีคลิปเอาหญ้าให้หนูนะครับ
จ้ะ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณลุงป้าน้าอาที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ